พี่น้องเอ้ยนานแล้วบ่ได้มาตรงนี้ นานแล้วไม่ได้มาตรงนี้มาทีไรก็สวยทุกทีเลยตรงนี้นะ มาตรงนี้มาทีไรก็สวยทุกทีเลยมาได้ได้ไม่ได้มาพี่น้องสวยค่ะสวย สวยขยี้ใจ สวย ยังงามค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าพี่น้องพี่น้องจะงามน้องข่อยบ่ข่อยสมงามแต่ค่ะ ข่อยสมงามแต่ค่ะ ท้องฟ้ามื้อนี้มันก็สวยงามเนาะพี่น้องสวัสดีพี่น้องฟ้างามๆหญ้าสวยๆลมกระพัดเอื้อยๆเย็นสบายจะหกโมงแลงแล้วค่ะ สุขีสุขังพลังสุขี เก็บภาพสวยๆงามมาฝากพี่น้องห้าโมงกว่าห้าโมงจะหกโมงแล้ว เอาผักมาให้เพื่อนต้องรอรอกว่าเขาจะเลิกงานไม่งั้นเราไปฝากไว้ยามดีกว่า bye bye โชคดีค่ะสวยๆงามๆค่ะ ไม่ใช่เบิ่งแต่วัดงามๆก็งามไปเรื่อยงามไปเรื่อยลงมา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 เรื่อย วันสวย อ่าฝน ไม่ตกแดดจ้า แดดจ้าแดดจ้าแดดงามสวัสดีโชคดีพี่น้องโชคดีโชคดีสุขีสุขี โชคดีโชคดี สวัสดีสวัสดีโอ้ยมีไข่ตอนนั้นเห็นไข่อยู่ลูกหนึ่งนะเออ เห็นไข่ฟองเดียวนั่นนะเออมีไข่อยู่ฟองเดียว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 เออ เออเออเออ รัฐบาลไทยออกตัวไหนวันนี้อ่ะสิบหกวันนี้อ่ะ ออกตัวไหนอ่ะ ออกตัวไหนออกตัวไหนบรรยากาศและตะวันสวยๆค่ะตอนเช้าหกโมงเช้าจ้า เสียงนกเสียงกาเสียงหมูเสียงหมาเสียงเป็ดเสียงแมวเสียงอะไรก็เรียวขอให้เป็นธรรมชาติ สำหรับคนรักธรรมชาตินะคะ ชอบก็จัดขัดก็ขอบคุณค่ะ สาระละสาระละ งามค่ะ สวยจะสวย